สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ผมหนุ่มเสรภูมิครับมาพบกับท่าน ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศที่ต้องบอกว่าอากาศพอดีพอดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาสารคามนะครับ ก็ต้องมาพูดคุยกันหน่อยละครับ ว่าสิ่งที่ช่องของเรานะครับ พูดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนส่งทางบกกับกรมตำรวจเองนะครับ มันก็เป็นประเด็นใหญ่มีการฟ้องศาลนะครับ ศาลฟ้องศาลออกมาแล้วนะครับนะฮะก็ปรากฏว่าศาลมีคำสั่งให้ชดใช้เงินค่าปรับต่างๆนะครับ ตอนนี้เป็นประเด็นออกมานะครับ ก็ยังตกลงกันไม่ได้ นั่นหมายความว่าช่องของเราเนี่ยเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเอามาพูดให้ฟังจริง ๆนะครับ ก็ท่านที่อยู่ในช่องก็อาจจะเห็นว่าคลิปหนึ่งที่มันหายไปนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยสำหรับนะคำพูดคำจาบางทีนี่ครับมันเกิดอารมณ์บางทีมันก็ต้องใส่อารมณ์เข้าไปบ้างนะครับ เพราะว่าการพูดย้ำๆการพูดบ่อยๆแล้วนะครับ มันก็มีปัญหาอยู่นะครับนะฮะทาง YouTube เตือนมา ผมเองก็ต้องถอดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ที่ผมพูดถึงว่านะครับ มีคนออกมาพูดกันแน่กันแหนนายกนะครับ นายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ว่าประเทศพม่าขุดพลอยนะครับ บางพื้นที่ก็ขุดทอง ลาวก็ขุดทอง แต่ประเทศไทยเนี่ยขุดเลนไปขายนะครับ บางที่นะครับ ก็ต้องบอกแหละครับว่าก็คือพวกนี้พยายามที่จะกระแนะกระแหนพยายามที่จะมาค่อนแคระรัฐบาลหรือแม้กระทั่งนายกอุ๊งอิ๊งกับที่พูดนะครับ ผมอธิบายครับนะไม่ใช่ว่ามาย้อนความหลังครับ ต้องอธิบายให้พวกนี้ได้ฟังกันครับว่า ตามต่างจังหวัดนี่ครับ ถ้าทำงานไม่เป็น ถ้าคุณไม่เคยเห็นชีวิตชนบท คุณไม่เข้าใจในชีวิตชนบทจริง ๆ หรือธุรกิจในชนบทจริง ๆ ครับ คุณนั่นนะต้องถือว่าตกข่าวข้อมูลไม่มีนะครับ ต้องพูดถึงก่อนนะครับ แม้กระทั่งจตุพรพรหมพันธ์แม้กระทั่งแก้วสรรอดิโพครับนะที่ออกมาพูด แล้วก็หลายๆนักวิชาการครับ มีการดูหมิ่นดูแคลน ว่านายกอุ๊งอิ๊งพูดถึงบอกว่าพี่น้องประชาชนจะขายโคลนนะครับ ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว ตักโคลนขายกันแล้วครับ นี่คือการไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ นโยบาย 1 2 3 บางคนเขาบอกว่าทำไมนายกอุ๊งอิ๊งไม่อธิบายให้ละเอียด ผมบอกพี่น้องก่อนว่าการแถลงข่าวเนี่ยเขาก็จะเอาจับเหมือนเอาหัวข้อต่างๆมาให้ฟัง แต่รายละเอียดและหลักการต่างๆนะครับ คุณต้องเข้าไปศึกษา คุณต้องเข้าไปดูก่อน ก่อนที่จะพูดครับ แต่นี่ไม่พูดเลยครับ ไม่เข้าใจว่านะกูจะกระแนะกระแหนอย่างเดียวครับ ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าตามชนบทต่างๆเนี่ยนะขุดโคลนขายกันนี่ครับ ผมทำความเข้าใจหน่อยครับ ตามอบต. ตามอบจ.ต่างๆนะครับ แต่ละปีแต่ละปีนี่ครับนะฮะ มันจะมีงบพัฒนา งบพัฒนาก็มีพวกไหนล่ะครับ บางที่นะที่สาธารณะที่มันลุ่มเป็นบ่อเป็นหนองพูดง่ายๆนะเป็นบ่อเป็นโคลนอยู่นะครับ ก็ต้องการที่จะบูรณะครับ ธรรมดานี่ก็จะมีรายการมีการประกวดราคาในการที่จะไปขุดลอกคูคลองต่างๆครับ นั่นใช้เงินกับรัฐครับ กับหน่วยงานเขาเรียกว่าการเมืองท้องถิ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.ต่างๆครับนั่นฮะก็ต้องเสียเงินไปจ้างแมคโครไปจ้างรถดำนะครับ เพื่อจะขุดดินลอกคูคลองต่างๆครับ ที่มันตื้นเขินนะฮะโดยการเสียเงินครับ เงินใครครับเงินภาษีพี่น้องประชาชนตามท้องถิ่นต่างๆนะครับ เอามาบริหารตัวเองครับ แต่รัฐบาลนี่เขามีโครงการครับมีโครงการอะไรครับ ที่จะนะจะไปร่างกฎต่างๆครับ แต่ก่อนนี้ครับเขาจะพอขุดเสร็จนะฮะไปถมที่วัดไปถมที่สาธารณะต่างๆนะครับ ไม่สามารถไปขายดินได้เลยครับ ที่นี่เนี่ยก็คือต้องจ่ายค่าแมคโครครับ จ่ายผู้รับเหมานะครับ นี่คือเรื่องจริงครับ ต่างจังหวัดเองครับ มันเขามีโครงการอยู่แล้ว เขาเห็นว่าโครงการนี้มันมีครับ แล้วนายทุนน่ะ คนที่รับเหมาเนี่ยเขาเอาครับหนึ่งถ้าเราไปร่างระเบียบซะว่าเอาดินจากที่นี่ไป โดยการที่คุณขุดฟรีนะขุดฟรีครับ ไม่งั้นคุณก็มาทำร่วมกับเราครับนะฮะไปขายดินและเงินส่วนหนึ่งเอามาเข้ากับส่วนกลางนะครับ อันนั้นคุณก็ได้ค่าน้ำมันไปนะค่าจ้างคุณไปครับนะฮะเขาขายกันเป็นคิวเป็นคิวครับ ไปถมที่เนี่ยสร้างบ้านใหม่นะสร้างสถานที่ต่างๆปั๊มน้ำมันต่างๆนะหรือสถานที่โกดังต่างๆเนี่ยเขาเอาดินพวกนี้ไปครับ เพราะว่าไปซื้อหน้าดินของพี่น้องชาวไร่ชาวนามันก็แพงครับ เนี่ยไปดูครับศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ที่ไหนอีกบุรีรัมย์พวกนี้ครับเขาเอาดินเนินนะครับ คนที่ปลูกหอมคนที่ปลูกกระเทียมเขาไปจ้างเขาไปซื้อครับเขาเรียกว่าดินโพนจอมปลวกนะครับเนี่ยฮะนะฮะเอาไปเพื่อจะไปเกลี่ยแล้วปลูกหอมปลูกกระเทียมครับ มันได้ผลดีครับ และมันก็สวยมันก็งามด้วยนะครับเขาเรียกว่าดินโพนนะครับ เนี่ยนี่คือความรู้ครับปรัชญาของชาวบ้านครับ แต่คุณไม่รู้เรื่องเลยคุณก็มากันแนะกันแหนครับอย่างจตุพรพรหมพันธ์นี่ครับเคยทำมาหากินหรือเปล่าต้องบอกนะอย่างแก้วสรรอดิโพเนี่ยเคยไปทำไร่ทำนาหรือเปล่าครับ คุณไม่เคยทำธุรกิจ คุณไม่เคยทำงาน แต่คุณมีแต่พูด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 ครับพูดเพื่ออะไรครับ คุณไม่มีข้อมูลแล้วคุณมาพูด พี่น้องประชาชนก็เอาด้วยบางคนครับ ไม่รู้เรื่องครับ นะฮะเขามีอย่างนี้จริงๆครับ บางทีเขาไปเอาเนินดินเนี่ยครับเขาขุดบ่อให้ฟรีด้วยซ้ำไปครับ เขาขุดบ่อให้ฟรี หรือเขาไปเอาหน้าดินนะตามท้องนาต่างๆนี่ครับเขาขุดสระครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้ครับ แต่เขาเอาแลกด้วยการเอาดินเนี่ยไปขายกับชาวบ้านครับ พวกที่มีแมคโครครับ ก่อนที่จะมากระเนะกระแหนก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ไปหาข้อมูลกันก่อนครับ ไม่ใช่มานั่งในสตูดิโอเรามาด่าคนนั้นด่าคนนี้ค่อนแคะอย่างนั้นอย่างนี้ครับ จะขายโคลนกันแล้วจะร่ำรวยกันแล้วครับ ผมบอกไม่มีใครจนหรอกครับพ่อค้าที่มีแมคโครครับคันละล้าน2 ล้าน มีรถดำเนี่ยครับเขาขนไปขายตามชาวบ้านเขาเรียกนายทุนทั้งนั้นแหละครับเขาเรียกเถ้าแก่เท่านั้นแหละเขาไม่ได้บอกว่าคนนี้มาขอทานหรอกคนนี้มาอะไรเนี่ยครับ มีหน้ามีตาทั้งนั้นครับ เขาทำธุรกิจของเขาแบบนี้ครับ ฉะนั้นแล้วการที่นายกรัฐมนตรีออกมาพูดเรื่องนี้ครับ มันเพื่อว่ามันมีการแก้ครับ การแก้เพื่อให้เอกชนเข้าไปทำแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับ เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรี พูดแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนี่ครับ เนี่ยที่เขาพูดมานี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนอย่างนี้ครับ มันกลับมาแล้วครับพี่น้องประชาชนที่ ลูกหลานนี่ครับ ไม่มีเงินเรียนต่อ ก็จะได้เงินส่วนนี้แหละครับพี่น้องครับ เอามาสร้างบุคลากรครับ สร้างบุคคลเพื่อมารับใช้ประเทศชาติครับ เอาไปเรียน หนึ่งทุนต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอต่อหนึ่งทุนประมาณนี้ครับ เนี่ย เขาทำอยู่ครับ ไม่ใช่เขาไม่ทำครับ แต่เขาทำอะไรก็มีคนฉุดไว้ไง กลัวว่าจะได้เขาได้คะแนนหรือเปล่าไม่ทราบครับ กลัวว่าเขาจะได้หน้าหรือเปล่าครับ นะ เวลานั้นก็อยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้อะไรครับ อยากได้หน้า ออกมาพูดโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับกันนี้กันนี้เขาอย่างนี้นะตัวเองทำงานไม่เป็นแต่มาฉุดรั้งคนอื่นไว้ครับ เหมือนนายกรัฐมนตรีพูดแต่ละครั้งครับ ก็จะมีคนแขวะ บอกไม่รู้เรื่องครับ ไม่จำเป็นหรอกครับประยุทธ์จันทร์โอชาปฏิวัติรัฐประหารมาครับ ผมยังไม่เตรียมตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารด้านการเงินการคลังต่างๆ ผมก็ไม่เก่งประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดปากด้วย ไม่มีเห็นไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่คนที่เก่งใครครับหน่วยงานไง ลูกน้องไงรัฐมนตรีไง ที่ตามสายงานไง นั่นแหละ มันไม่เห็นยากนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องแต่ต้องรู้ทุกเรื่องครับ ต้องระมัดระวังทุกเรื่องครับ แต่ถ้าจะวัดกันบอกว่ามึงต้องเก่งทุกเรื่องมึงถึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับไม่มีนะในประเทศในโลกนี้ไม่มีครับ บางคนเป็นนักแสดงบางคนเป็นข้าราชการบางคนเป็นทหาร บางคนเป็นตำรวจมาครับเป็นนายกรัฐมนตรีบางคนเป็นนักธุรกิจมาบางคนเป็นทนายความมาครับ มันตรงกับสายงานไหมครับ ถ้าจะติกันทุกเรื่อง นะครับ ถ้าจะเอากันครับถ้าจะส่งเสริมกันก็ต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ดีนะอันนี้มันดีนะก็ว่ากันไปครับอันไหนสนับสนุนได้ ก็ว่ากันไปครับ เหมือนนายกทักษิณออกมาพูด บอกว่าทำไมไม่ไปเลี้ยงหลาน บอกใหม่ๆว่าจะไปเลี้ยงหลานในเมื่อความคิดของท่านครับ ในการพูดบางทีนี่ครับ มันตอบปัญหาง่ายๆก็คือผมจะกลับมาเลี้ยงหลานก็จบนะครับ แต่พวกคุณก็พยายามหยิบเรื่องพวกนี้มาครับผมเชื่อว่าคุณประโยชน์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและหัวคิดของพันตำรวจ โททักษิณชินวัตรครับ พวกคุณเทียบไม่ติดหรอก เห็นไหมการขยับแต่ละครั้งการพูดแต่ละคราครับประเด็นต่างๆนะครับ รู้สึกสังคมตื่นตัวครับ เช่นกันครับ เรื่องแบบนี้นโยบายต่างๆที่จะทำนี่ครับไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งภัยอะไรนี่ก็แล้วแต่ครับพื้นที่กันดารนี่ครับ ถ้าเราพัฒนากันจริงๆในรูปแบบจริงๆครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ถ้ามองชัดๆพี่น้องประชาชนคนอีสานแท้ๆนี่ครับคนภาคเหนือภาคอีสานแท้ๆนี่ครับ โดยรวมแล้วเขาต้องการอะไรครับหาจุดให้เจอครับ ภาคอีสานมีน้ำอย่างเดียวมีความขยันอยู่แล้ว ปัญหาใหญ่ก็คือน้ำครับ มันสอดรับกันไหมครับนายกรัฐมนตรีบอกจะขุดคูคลอง ที่พวกคุณกันแน่กันแน่บอกว่าไปขายเลนกันนั่นแหละครับ และอดีตนายกอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกมาบอกว่าความแห้งแล้งมันจะเป็นจุด ความอดทนความขยันของอีสานมีอยู่แล้วครับ แต่ปัจจัยหลักคือน้ำครับ ภาคอีสานขาดน้ำเราก็ต้องโฟกัสบอกว่าทำยังไงเราจะหาน้ำให้คนอีสาน ได้ทำมาหากินครับ น้ำมีอุดมสมบูรณ์ปลูกพืชพันธุ์ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ หาน้ำไม่ยากไม่ว่าจะเป็นนาปังไม่ว่าจะเป็นสำปะหลัง มันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นอ้อยครับต้องการน้ำทั้งนั้นครับแต่คนอีสานขาดน้ำครับ ความขยันมีอยู่แล้วถูกต้องแล้วครับที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรคิดนะครับถูกต้องแล้วครับ เคยไหม พวกที่นั่งพูดกันอยู่นี่ครับนั่งวิจารณ์อยู่นี่ครับคิดว่าจะทำยังไงช่วยพี่น้องประชาชนหรือเปล่าครับ คิดหรือเปล่าครับไม่คิดเลยครับดีแต่ติดีแต่ว่าเขาครับ นี่แหละครับสังคมไทย คนที่จะมาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติครับ กลับกลายเป็นคนเลวครับ ต้องไปจับเขานั่งไว้เฉยๆครับ คนที่มีหัวคิดไอเดียดีๆครับ ที่จะมาแก้ปัญหา ให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากได้ครับ กลับบอกว่าคุณไปเลี้ยงหลาน แต่พวกที่โง่แล้ว ต้องบอกว่าโง่แล้วขยันกัน ส่งเสริมกันดีนะ ต้องบอกว่าส่งเสริมกันดีนะ แต่ไอคนที่ขยันด้วย มีแนวคิดดีๆ ฉลาดหลักแหลมไอเดียดี แต่กลับบอกว่าจะให้ไปเลี้ยงหลานครับ นี่ฮะ ดูแนวความคิดสิครับ บ้านเมืองมันถึงไม่เจริญไงครับ เวลาเปรียบเทียบประเทศนั้นประเทศนี้ครับ ประเทศต่างประเทศก็เห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นจีนครับ เขาตั้งเป็นที่ปรึกษา ไปกระแนะกระแหนเขา ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับ พวกคุณติดอ่างทั้งหมดครับ ปากก็บอกว่าข้ามพ้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรข้ามไปแล้วครับ แต่จริงๆแล้วครับ คุณก็เอาเรื่องแบบนี้มาพันขาพันตัวตัวคุณเองครับ ไม่สามารถข้ามพ้นไปได้ แล้วอย่างนี้ประเทศชาติมันเจริญได้ไงครับ เพราะว่าประชาชนไม่หวังจากพวกคุณอยู่แล้วครับ เพราะพวกคุณไม่ทำอะไรครับ เขาเรียกว่าลูกอีช่างติอย่างเดียว ไม่ได้ครับ ประเทศชาติต้องเดินต่อครับ พี่น้องประชาชนต้องมีอยู่มีกินครับ พี่น้องประชาชนไม่ได้ไปติดใจตรงไหน ไม่ได้ไปติดใจที่ชั้น 14 ไม่ได้ติดใจว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ พี่น้องประชาชนโฟกัสว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะมาสร้างอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้ลืมหูลืมตาอ้าปากได้ครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ปลงบ้างครับ มองเห็นประโยชน์ส่วนรวมให้มากกว่าประโยชน์ส่วนตัวครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ